โอ้สีนี้ก็สวยเนาะ ไม่แพ้สีเหลือง
จะเอาอะไรมาใส่ป้าแตน
ถุงดำ
เปล่า เปล่าเปลือย เอา
<laughs> นี่นะคะโอ้โห
มาขายตรงนี้เลยเหรอ
สวยสวย เขาถ่ายอะไรกัน ไว้เทวี
โอ๊ยคุณแม่
<laughs> โอ้
รู้แล้วว่ามีทองใส่
สุเทพแกล้งอะไรเนาะ
แสบตาเลยอ่ะ
วันนี้แกล้งใคร สุเทพแกล้งบอกคุณยูโรบอก
ภายในพริบตาเดียว
นะคะภายในพริบตาก็เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ได้ดี
โอ้นะคะสุเทพวันนี้นะคะอารมณ์ดีนะคะแกล้งคนโน้นทีคนนี้ทีนะคะหลังจากที่ไม่สบายมาหลายวันนะคะ FC
ร้อนมาก
เป็นยังไงเมื่อกี้ ไม่ได้ดี เป็นเลขอะไรค่ะ เป็นเลขอะไรสุเทพ ฮะ อุ้ยเนาะ
แป้งก็มา
บอส37อยู่ไหน
37รวยแน่
37
มาเด้อเฮ้ยถอนบดเลยค่ะพี่น้อง
บ่โอ้คอยไปเอามาแล้วถุงดำ
ก็ให้แม่นี่ถอนแม่นี่บอกจะมาถอนเย็น
แผนกเก็บเลยแล้วจะแผนกถอนอย่างเดียวค่อย
จ้า
อย่างนี้มันต้องถอน
จังสี่มันต้องถอน
จังสี่มันต้องถอนนะคะ FC จ้า ถุงดำนี่ค่อยเอามาแล้วเด้นี่
ใส่เลย
เอามาใส่เลย
โอ้ มันไม่พอก็ไปเอาอีก
ใส่เลยแผนกใส่ก็ใส่
พนักงานต้อนรับอยู่ข้างหน้าผมไม่อยู่ตรงนี้ คนเยอะแยะ
อยู่ในครัว แต่ไม่ได้เอาขามา <laughs> ขายังไม่ได้เอามา ขานี่แหละค่อยก็เลยว่าจะ
อันนี้เราเปลี่ยนนะแม่นี่
อ้าว
เอาไปถ่ายก่อน เปลี่ยนแล้วถ่ายก่อน เดี๋ยวค่อยลงตอนไหนก็ได้ทำงาน
โอ้เขียดกระหลายนะเฮ้ย
เขียดกระไรเขียดกระไรค่ะ FC เอาเจ้าจับให้ข่อยแน่ข่อยจะดึงให้
นี่ป้าหมุนแล้วลุง
มันยากและอันนี้นะ
stop ก่อน
จิมถ่ายเลยเด้อ
stop ก่อน
บอดึงออกโลดบัดนี้
โอ้มันมาได้ลมนะป้าเอ้ย
ดึงออกโลดเออ
มา
นั่นแหละ
ค่อยก็จะไป
สวยมาก
เอาไปเก็บแล้วก็ไปตั้งไว้ก่อนนะ
อ่ะ ตีออกนะเวลาตั้งนะ
จ้านี่นะคะขอบคุณนะคะ <laughs> มันหมดจางออกมันก็บอออกแล้วป้าเอ้ยเดี๋ยวจะใส่ถุงดำนะคะ FC โอ้สีสัน สวยมากเลยนะคะ FC นี่นะคะป้าแตนบอกว่านะคะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นกังหันลมหลากหลายสีนะครับ
โอ้บ่เห็นแล้ว
นี่แม่ แม่อยู่นี่เด้อแม่อยู่นั้นนานๆเด้ออีกจัก2 นาทีเด้อ แม่
ได้ค่ะได้
นี่นะคะ อีแม่ก็อยู่นะคะ อีลูกก็อยู่
มานี่หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันของกล้องอีแม่มานี่หน่อย
หันกล้องอีแม่ไปทางโน้นเนาะ
เออ
โอ้ย
2 นาทีแม่ก็เสร็จแล้วตรงนี้
ไม่หันดีกว่า
ไปนู่นแม่ถินเอาไปนู่นน่ะเออ
อีแม่ก็จับดูดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำช่วยกันเนาะ
แม่ถินจับเลย มันเป็นมิ่งแล้วยายแม่ถิน แดดนะเนาะเปรี้ยง
แม่นค่ะ นี่นะคะ เราก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ สาวปานกับแม่ออฟนะคะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะใส่ถุงดำนะคะ FC พ่อบ้านนะคะแผนกถอนกับ
แผนกถอนกับแผนกเก็บโอ้น้ำตรงนี้เจอ
แผนกถอนกับแผนกเก็บนะคะ FC เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมาถึงโคกหนองนาจำปาดงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนาะ
ใส่เกินไปอันนี้นะ
ก็เห็นนะคะ เห็น
เห็นชัดๆเลยล่ะ
ป้าแตนจะใส่ให้เป็นนะคะ ดอกทานตะวันสวยๆนะคะ FC
ไม่ชอบขนาดนี้นะเห็นป่าชุมซ้ำ
นี่นะคะ ช่วยกันรื้อถอนแล้วนะคะ งานนี้รื้อแล้ว
นะวันนี้รื้อแล้ว
จ้า
ป้าแตนบอกว่าวันนี้รื้อเลย
ค่ะ
รื้อให้หมดเลยนะคะ
เดี๋ยวก็
แม่ทีนั้นไปส่องมันหมุนหน่อย
ไปอยู่ตรงร่มเด้อโทรศัพท์
เดี๋ยว นี่นะคะ โอ้สวยมาก
โอ้โหสวยมากเลย
สวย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 
โอ้
ยัง โอ้ยหกโอ้ยสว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 ยนะคะ FC โอ้โห ลมพัดมาก็สวยพอดีเลยนะคะ มีหลายสีนะคะ
อ้าวทำไมงามขนาดนี้ล่ะ
งามแท้ๆงามแท้ๆนี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
จริงๆเราเดินแบบบนคอสมอสนี่เลยอะไรเนาะ
เดินแบบก็เย็นนี่แล้ว
ใช่ โอ
เนี่ยเดินแถว้เนี้ยเนี่ยใช่ไหม
ทำไมสวยแท้นะคะ FC ฝั่งนี้ยิ่งสวยนะคะ เพราะว่ามีหลากหลายสีนะคะ
สีแห้ง
โอ้โห รื้อแล้วนะคะ ดอกเอาทานตะวันมาใส่แล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอ้ นี่ป้าไทยบ้านเดินให้ดูหน่อย
เดินย่องมาย่อง
โอ้ เข้ากับนะคะ ดอกทานตะวันพอดีเลย
โอ้เห็นเจ้ยเจ้ยก็ใส่เสื้อสีนี้พอดีเลยนะ
ใช่ สวยสวยสวยนะคะ มุมนี้สวยนะคะ FC โอ้ ลมพัดมายิ่งสวยนะคะ สวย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  พับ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 เลยนะคะ FC โอ้ไปดูด้านหน้าดีกว่านะคะ จะได้สวย
ประมาณนี้นะคะอยู่
ดูด้านหน้านะคะ
เย็นนี้เจอกันนะคะที่โคกหนองนา
ใช่ มาดูฝั่งนี้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นดอกๆนะ มันก็จะเป็นดอกๆนะคะ ฝั่งนี้ นี่นะคะ มาดูข้างหน้ายิ่งสวยมากเลยนะคะ ดูข้างหน้ายิ่งสวยนะคะ เข้ากับนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบก็สวยนะคะ มุมนี้ค่ะ FC โอ้ สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ FC สวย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  สวยจริงๆนะคะ FC อ้าว ลมพัดแรงยิ่งสวย เหมือนดอกทานตะวันใหญ่มากเลยนะคะ FC รื้อแล้วนะคะ เรารื้อแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะช่วยกันนะคะ เก็บใส่ถุงดำนะคะเนาะ โอ้โห นี่นะคะ เป็นกังหันสวยมากเลยนะคะ สีนี่ก็สวยนะคะ มองไปเห็นองค์ปู่พอดีพอดีเลย
เสื้อระบบถุงดำนี่ยังบอก
ยังเข้าไปลงคลิปซะก่อน นี่นะคะ สวยมากเลย
จะไปลงที่สุด
สวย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 
งามไปเนาะเอานี่ประดับงาม
ดอกใหญ่ใหญ่ จะได้สวยสวย นะคะป้าแตนก็จะไปปักมุมนู้นมุมนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ โอ้สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ FC ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ โอ้สวนหย่อมป้าแตนสวยมากค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ 0927947526 ขอบพระคุณมากๆค่ะ สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ FC เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ